สวัสดีจ้า กินมีปลาแดก มีปลาแดกปลาร้าเหมือนกันจ้ะ ป่น พริกป่นใส่ พริกป่น น้ำตาล น้ำตาลแล้วช้อนไปไหนอ่ะ ช้อนไปไหน น้ำตาล ชูรสจ้ะ กินมีปลาแดกมีปลาร้า ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนะจ้ะ มีต้มน้ำปลาร้าปลาดุก ต้มปลาดุก น้ำปลาร้าปลาดุก น้ำปลาร้าปลาดุกจ้า กินไป ต้มน้ำปลาร้าปลาดุกจ้ามากินน้ำกัน นี่เพิ่นเอิ้นมีปลาแดกมีปลาร้าจ้ะสมัย สมัยแต่เป็นเด็กน้อยกินมันแซ่บก็เฮ็ดกินเรื่อยๆนานๆ สมัยแต่เป็นเด็กน้อยก็เฮ็ดกินจ้ะ นานๆกินแค่นึง ก็แซ่บอยู่ ใส่เลย ปลาจังเลย มาจ้าบัด กินแซ่บๆเหมือนกัน อย่ามาหอยเด้อ มือหล่นแล้วจ้ะเนาะมือเนาะ มือนี่แหละใส่มันหล่น มือนี่ซาวมันหล่น มีผู้ใดกินน้ำดอก อย่าล้ามาเด้อจ้าอย่าล้ามาเด้อมือปากเจ้าของดอกนะจ้าเนาะ อืมมากินแซ่บๆเหมือนกัน เส้นมีจ้ามีไว้ไว้ มีไว้ไว้ลวกจ้า ว่ามันว่ามันขนมจีนแล้วมีไว้ไว้ลวก เป็นเส้นไว้ไว้แห้งลวกจ้ะ มา ลวกน้ำกันบัด อืม อืม อันนี้ก็เป็น ผักขาลวกหรือว่าชะอมลวกจ้ะ มา อันนี้ก็ดอกผัก อ่อนๆ มาเด้อจ้าแซ่บๆจ้ามีปลาแดกหรือว่ามีปลาร้าจ้าถ้าเป็นเด็กน้อยอ่ะ มักกินแล้วก็กินแต่กินยำนี้กินยำแต่ก็แซ่บ จ้า อืม มันจะเป็นผักขาลวกชะอมลวก อ่อนๆได้จ้าเก็บอายุ หัวของบ้าน มาจ้า อืม แซ่บจ้า คำใหญ่ๆเปิดๆเลย ต้มน้ำปลาร้าจ้ะต้มน้ำปลาร้าปลาดุก ใส่ผงชูรสใส่เกลือนัวๆแล้วมาราด ราดมีแห้งไว้ๆแล้วเขาอยากได้อยากกินผักอีหยังเขาเยอะๆผักหยังเขาก็ลวกอะลวก ลวกกินกับเลยจ้ะ มีผักหยังก็ลวกกินกับ เนี่ยเป็นมีแห้งไว้ๆแล้วก็ต้มน้ำปลาร้าคือเขาจะป่นอะ นะกินง่ายๆใส่พริกป่นใส่ ผงชูรสใส่น้ำปลาใส่น้ำตาล แค่นี้ก่อนเด้อจ้าขอ